สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้อันจักร ที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ถือกันให้ช่าง ลอกอีกนะครับ ก็จากนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อย ก็ทุกอย่างจุดปกติปกติหมดนะครับ มีแต่สูบหกจุดไม่ปกตินะครับการนี้ถือปั๊มเสียนะครับ แต่ส่งไปที่ร้านปั๊มนะครับ ไปให้ช่างเช็คนะครับ ช่างอาจจะไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เขาก็ยกจักรออกมาอีกครับ มางอีกครับ แล้วก็มางเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูโอ้ มันไม่ใช่นะครับ แต่ก็เลยบอกให้เข้า ประกอบคืนนะครับ แต่เขาก็ไม่ประกอบคืนนะครับ อันนั้นนะครับ เนี่ยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็มางออกเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นงานแก้นะครับ ก็ทำเอารถไปยกกลับนะครับ ก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ยังทาชิ้นส่วนมา มาก็เราก็ทำการประกอบ ประกอบแล้วก็ไปใส่อยู่ที่ อู่ซ่อมรถนะครับ จากที่เราไปให้เขาซ่อมนะครับ แต่สุดท้ายก็เรามาซ่อมเองครับ นี่ครับ อันนี้เป็นงานแก้นะครับทุกคนครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ งานแก้นะครับ บรรลัยนะครับ ไม่อยากจะพูดเยอะ บอกแล้วไปเช็คปั๊มนะครับเนี่ยเนี่ยอาการนะครับนี่ปั๊มนะครับ สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่สูบห้าจุดปกตินะครับ แต่สูบหกนะครับ แต่แรงดันมัน เว้าตามตรงนะครับหัวฉีดมันฉีดออกอาจจะไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกหัวนะครับ สูบหนึ่งถึงสูบห้าฉีดปกติ แต่สูบหกฉีดไม่ปกตินะครับ อันนี้ก็ตีว่าปั๊มมีปัญหาแต่ไปให้ช่างนะครับ ช่างถูกหลอกนะครับ อันนี้ครับที่ปัญหาที่ผม บอกไปนะครับที่ประสบการณ์นะครับอันนี้ก็ทำการประกอบ ยังท่าช่วงฝาสูบมานะครับ มาเสร็จแล้วก็ทำการไปประกอบอยู่ในรถนะครับ อยู่ ที่ร้านนะครับมานี่นะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยน แผ่นคาดใหม่นะครับเพราะว่าแผ่นคาดเก่าใกล้จะหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดียกออกมาแล้วครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ อาจจะไม่เสียเวลาที่เราจะ แกะไปแกะมานะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีแล้วมากขอฝากครับท่านผู้ชมครับสำหรับไปดูตอนที่ผมจะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ไปใส่ในเครื่องว่ามันติดไหมไม่ติดก็มาดูด้วยกันครับ ก็ขอบคุณครับ